สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ Nobikim นะครับก็วันนี้นะครับมากินข้าววัดนะปกติก็กินข้าววัดทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยตื่นเช้า มาดูกันฮะวันนี้เรามีกับข้าวอะไรที่วัดบ้างนะครับก็ถ้าใครอยู่วัดนะครับก็จะได้กินของที่พระท่านนะฮะไปบิณฑบาตมานะครับนั่นก็อันนี้คือข้าวที่เทไว้แล้วนะฮะ เทจากบาตรพระนะฮะแต่ว่าตอนกลางวันเราจะกินจากบาตรพระใช่ไหมใช่ไหมหลวงพี่ใช่นั่นแหละครับก็จะมีไข่นะฮะรีวิวแบบบ้านๆเลยมีไข่แล้วก็มีหมูมีหมาไข่พะโล้เนี่ยดูแล้วกัน นี่ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ โคตรชิลชิบหาย โอ้ถ่ายพวกสาดเสียเลยเฮีย <laughs> โอ้ย หกไม่เป็นไรครับโต๊ะสะอาด
งอกจิ้มนี่
เอาที่สบายใจครับ สำหรับคนที่ถามนะครับว่าเฮ้ยพระแม่ง <laughs> สำหรับคนที่ถามนะครับว่าอยู่จังหวัดอะไรครับอยู่โคราชนะครับผมก็จะตอบคำถาม โอ้ย ไปที่ <laughs> ฉันเสร็จแล้วก็ไปนอน มันบังกล้องไหมหลวงพี่ เอาหมู
<laughs>
<laughs> เอา อะไรเนี่ย
อะไร
เอามันจะโยนเข้าใจไหมเนี่ย <laughs> แต่ตีมือฮักกินอ่ะ
โดนไหน
ฉันโอ้ยฉันเสร็จแต่วุ่นวายที่
โอ้อะไรเนี่ย
พระองค์นี่
เอ้ย
เอาสงสัยอยากหัวแตก สงสัยอยากหัวแตก ฝากติดตามคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ มันก็จะลงทุกวันนะครับประมาณถึงสิ้นเดือนนะครับ จะมีแม่ชีมา แล้วก็โยมที่อยู่ในวัดนะมากินข้าว สำหรับใครที่มีคำถามมากกว่าใน TikTok นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปใน YouTube ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาตอบให้เป็นคลิปยาวเนาะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะกินข้าวก่อนนะใครมีคำถามแล้วก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวมาตอบให้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคนชอบคลิปนี้นะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนนะครับบ๊ายบาย